ก่อนอื่นนะคะเราก็จะใช้ตัว เลอสกิน Snail Mist นะคะเพื่อเป็นการบำรุงผิวหน้าให้ชุ่มชื่นก่อนการแต่งหน้าค่ะแล้วก็จากนั้นนะคะเราก็จะใช้เป็นตัวเซรั่ม เลอสกิน Snail นะคะเพื่อเป็นการบำรุงผิวหน้าก่อนการแต่งหน้านะคะแล้วก็เป็นการบำรุงในชีวิตประจำวันด้วยค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะตามด้วยคอนซีลเลอร์ของ Catrice นะคะตัวนี้เป็นตัวโปรดของเจ๊เลยนะคะเพราะว่าตัวนี้เนี่ยค่อนข้างจะแบบกริบปกปิดได้ดีงามมากๆค่ะลงบริเวณเบ้าตาแล้วก็ใต้ตาแล้วก็ตามด้วยอายแชโดว์เนื้อครีมสีขาวค่ะวันนี้เจ๊จะใช้เป็น palette ของ Makeup Forever นะคะตัวนี้นะคะแต่ว่าเนื้อเขาก็จะค่อนข้างข้นนิดนึงต้องใช้อายแชโดว์ฝุ่นสีขาวนะคะทับไปอีกทีนึงนะคะเพื่อเป็นการ fix ไม่ให้ตัวอายแชโดว์เนื้อครีมขาวเนี่ยไหลเยิ้มนะคะ จากนั้นค่ะเราก็จะใช้ลิปสติกนะคะ Ultra Matte Lipstick 03 นะคะ Sassy Girl นะคะระบายไปตรงบริเวณเบ้าตาก่อนนะคะ ก็ตามวิดีโอเลยตัวเองนะคะจากนั้นเราก็ลงบริเวณใต้ตาด้วยและเราก็จะ fix อีกทีหนึ่งด้วย Eyeshadow สีชมพูค่ะถ้าเกิดใครไม่มีก็สามารถใช้ Blush On แทนได้เช่นกันนะคะ ระหว่างนี้เราก็ blend ด้วยนะคะจะได้ดูแบบว่าฟุ้งๆแล้วก็ตามด้วยตัว Eyeshadow เนื้อครีมนะคะสีน้ำเงินนะคะถ้าเกิดใครไม่มีก็สามารถใช้ Eyeshadow สีน้ำเงินเลยก็ได้ค่ะ นะคะก็ระบายลงไปเหมือนตามวิดีโอเลยค่ะทั้งตาบนแล้วก็ตาล่างนะคะ จากนั้นก็จะ fix อีกทีนึงนะคะด้วย Eyeshadow สีน้ำเงินค่ะ ก็พยายาม blend นิดนึงนะคะเพราะว่า ถ้า blend แล้วเนี่ยมันก็จะค่อนข้างสวยนิดนึงนะคะถ้าเกิดไม่ blend มันจะดูเป็นก้อนๆเนาะจากนั้นเราก็จะติดเทปตา2ชั้นนะคะเพื่อเพิ่มความตาโตนะให้กับตุ๊กตาบาร์บี้นะคะ แล้วก็ fix อีกทีนึงด้วยอายแชโดว์สีขาวค่ะ จากนั้นค่ะเราก็จะเขียนขอบตาล่างนะคะด้วย Inner Liner ของเคสนะคะซึ่งตัวนี้เนี่ยเจ๊ชอบมากนะคะแล้วก็ราคาไม่แพงมากด้วยค่ะแล้วก็ Inner Liner สีขาวตรงขอบตาล่างนะคะตัวนี้จะใช้ของ Marc Jacob นะคะซึ่งจริงๆแล้วมันมีหลายๆยี่ห้อนะคะที่คุณภาพดีเหมือนกันค่ะของ Catrice ก็ได้นะคะลองเข้าไปดูในร้านบูธหรือประสันได้ตัวเองนะคะส่วน Marc Jacob นี่คือดีเลอร์สุดๆนะคะจากนั้นเราก็จะใช้เป็น อายไลเนอร์สีดำค่ะ นะเขียนขอบตานิดนึงแล้วก็ติดขนตาปลอมที่ฟุ้งๆฟรุ้งฟริ้งนะคะให้เหมือนตุ๊กตานะคะ แค่นี้ค่ะแล้วก็ติดขนตาล่างนะคะให้มันดูหนาๆเยอะๆนิดนึงนะคะเพราะว่าเราจะต้อง ทำตัวให้เป็นตุ๊กตาบาร์บี้นะคะ แล้วก็ปัดมาสคาร่า fix นะคะ จากนั้นเราก็จะมาทำการลงรองพื้น ซึ่งวันนี้เจ๊จะไม่ใช้รองพื้นนะคะ เจ๊จะใช้เป็นคอนซีลเลอร์สีเดียวกับผิวไปเลยค่ะ นะ ก็คือ Catrice นั่นเองนะคะ ตัวนี้มีหลายคนถามค่ะ ก็สามารถไปซื้อในร้านบูธได้นะคะ มีให้เลือกหลากหลายเบอร์นะคะ ก็ตัวนี้ก็จะค่อนข้างปกปิดได้ดีนะคะ ก็จะใช้ฟองน้ำค่ะ เกลี่ยๆวนๆนะคะ เป็นวิธีการลงรองพื้นปกติ เพราะว่าการแต่งหน้าสไตล์แฟนซี halloween พวกนี้เราไม่ได้ต้องการความเป๊ะมากนะคะ ก็เน้นปกปิดเรียบเนียนนะคะ แล้วก็จากนั้นก็จะลงแป้ง Butae นะคะ สีพอดีกับผิว ซึ่งวันนี้จะใช้เป็นเบอร์1นะ เพราะว่าต้องการให้ขาวนิดนึงนะคะ เสร็จแล้ว จากนั้นนะคะ เจ๊ก็จะมาลง shading นิดนึงค่ะนะคะ shading บริเวณจมูกนะคะ แล้วก็บริเวณกรอบหน้านะคะ แล้วก็โหนกแก้มนะคะ เพื่อให้หน้าดูเรียวอะไรประมาณนั้นนะคะ จากนั้นเราก็จะมาเขียนคิ้วกันค่ะ ซึ่งคิ้วของตุ๊กตาบาร์บี้นะคะ จริงๆแล้วต้องเป็นคิ้วสีค่อนข้างจะเป็นน้ำตาล น้ำตาลก็ได้แหละ แต่ว่าเจ๊ลงเป็นน้ำตาลแดงนะคะ เพราะมันมีบางตัวที่เป็นน้ำตาลแดงนะคะ ก็เขียนให้โก่งนิดนึงนะคะ จากนั้นเราก็จะใช้เป็นพวก คอนซีลเลอร์นะคะ มาเก็บขอบส่วนเกินให้เรียบร้อย แล้วก็ตามด้วยพวกอายแชโดว์สีน้ำตาลนะคะ เพื่อเป็นการเน้นย้ำให้สีเข้มอีกทีหนึ่งค่ะ โอเค จากนั้นเราก็จะมาปัดแก้มด้วยสีชมพูนะคะ สีชมพูจริงๆเลยนะคะ อันนี้ต้องบอกก่อน จากนั้นก็จะลงเป็นลิปสติกค่ะ เบอร์เดียวกับเบอร์ที่ทาตาเลยนะคะ ก็คือ R Ultra Matte Lipstick 03 Sassy Girl นะคะ ก็ทาไปเลยค่ะนะคะ ก็จะได้เป็นสีชมพูแบบตุ๊กตาบาร์บี้นะคะ ที่ต้องการนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่วิกผมอะไรให้เรียบร้อยนะคะ ใส่เครื่องประดับให้เรียบร้อย แค่นี้ก็เสร็จแล้วตัวเองใน part ของตุ๊กตาบาร์บี้ค่ะ จากนั้นนะคะเราจะมาใน part ของการแต่งหน้าให้ดูน่ากลัวนะคะ ก็จะใช้กาวลาเท็กซ์ค่ะลงระบายทาลงไปนะคะ บริเวณที่เราต้องการจะติดกระดาษทิชชู่นะคะ กระดาษทิชชู่เราก็ฉีกให้มันพอดีกับบริเวณที่เราจะติดนิดนึงนะตัวเอง อาจจะติดประมาณ 2-3 ชั้นนะคะ แล้วแต่ แล้วก็จากนั้นก็อาจจะเอากาวทับลงไปนะคะ แนะนำว่ากาวลาเท็กซ์ดีสุดนะคะ แต่ว่ากาวที่เจใช้พอดีว่าไปซื้อในร้านเครื่องเขียนนะคะ ก็เลยได้ไม่ค่อยแบบติดแน่นเท่าไหร่นะคะ นะ จากนั้นก็เนี่ยค่ะ ตรงไหนที่เรารู้สึกว่ามันไม่ค่อยติดนะคะ เราก็สามารถที่จะติดทับได้อีก กระดาษทิชชู่ก็ฉีกๆไปนะคะ ก็ง่ายๆเองทำแบบว่าขำๆอะนะ นะคะ คอเคอนะคะ ตรงไหนที่อยากจะให้ดูเละเทะนะคะ ดูแบบว่าเปรอะๆนะคะ ก็จัดไปนะคะ ระบายลงกาวลงไปจากนั้นก็จะเอาลิปสติกค่ะสีแดงก่ำนะคะ ทาลงไปนะคะบริเวณตานะคะเบ้าตานะคะทาให้เลอะเทอะไปเลยนะคะไม่เป็นไรไม่ต้องซีเรียสไม่ต้องกลัวนะคะลงไปเลยถ้า ใครไม่มีก็ใช้อายแชโดว์ได้แต่ว่าอายแชโดว์มันอาจจะไม่แน่นเท่ากับเราใช้ลิปรองก่อนไงนึกออกไหมนะคะแล้วก็ใช้แปรง blend อีกทีนึงค่ะแล้วก็อยากให้ตรงไหนดูเลอะๆนะคะก็จัดไปนะคะ คือทำแบบไม่ต้องคิดมากอ่ะในนะแล้วจากนั้นก็จะใช้เป็นสีม่วงนะคะม่วงม่วง เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ smoke purple นะคะก็ ระบายลงไปนะคะก็คือ ทำให้มันดูเละๆดูเป็นผีๆนะคะมันก็จะใช้ประมาณสีแดงสีม่วงสีดำนะคะสีโทนนี้นะคะมันก็จะทำให้ดูแบบว่าดูเละๆน่ากลัวเนาะแล้วก็มีสีน้ำตาลอีกสีหนึ่งนะคะก็จะ blend อีกทีหนึ่งค่ะ นะคะ จากนั้นค่ะเราก็จะใช้เป็นตัวเจลไลเนอร์สีดำนะคะ ถมๆไปตรงบริเวณตาเราให้ดูแบบว่าช้ำๆนะคะทะมึนทะมึนลงไปอีกนะคะ ก็ลงไปให้แน่นที่สุดเท่าที่จะแน่นได้นะคะทีนี้ตาเราก็จะออกแบบม่วงๆดำๆเนาะแล้วก็จะใช้กรรไกรค่ะตัดบริเวณกระดาษทิชชู่ที่เราติดกาวเมื่อกี้นะคะเพราะว่าแห้งแล้วนะคะ นี่แหละตัวเอง ระวังนิดนึงอย่าไปตัดโดนแก้มตัวเอง <laughs> ไม่งั้นเละจากนั้นเราก็จะลงเป็นรองพื้นอีกทีหนึ่งนะคะรองพื้นสีเข้มกว่าผิวนะคะจะดีกว่า นะคะก็ลงทับกระดาษทิชชู่ที่เราลงไปเมื่อกี้นะคะเหตุผลที่ต้องมาลงอะไรทีหลังนะคะเพราะว่ารอให้กาวมันแห้งก่อนนั่นเองค่ะ นะจากนั้นเนี่ยเราก็ได้เวลา กรีดเนื้อของเรานะคะด้วยสีดำนะคะตรงบริเวณที่เราใช้กรรไกรตัดเมื่อกี้แล้วก็ใช้สีดำนะคะลงไปนะคะเพื่อให้มันดูลึกขึ้นนั่นเองค่ะนะคะทั้งสองด้านตรงคอด้วยนะคะ จากนั้นเนี่ยเราก็จะใช้เป็นสีม่วงนะคะทั้งม่วงทั้งแดงเนี่ยนะคะผสมกันลงไปเลยนะคะให้มันดูแบบเละๆดูแบบ มีความช้ำเลือดช้ำหนองอะไรอย่างเงี้ยตัวเองนะคะ จากนั้นเราก็จะใช้สีแดงค่ะนะคะแทบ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 ระบายระบายระบายลงไปเลยนะคะจะเป็นลิปสติกจะเป็นอายแชโดว์นะคะ ได้หมดนะคะจะเป็นสี paint อะไรได้หมดนะตัวเองแต่ว่าต้อง ระวังนิดนึงเพราะว่ามันใช้กับหน้านะคะนี้ก็ต้องเป็นเครื่องสำอางอะเนาะ จากนั้นก็จะใช้ดำๆแดงๆม่วงๆเนี่ยแหละค่ะแทบๆๆๆๆไปตรงบริเวณที่เราคิดว่ามันเป็นแผลนะคะตรงไหนที่ดูแบบสยดสยองหน่อยก็เพิ่มสีแดงหน่อยอยากให้มันดูแบบ เละๆน่ากลัวน่ากลัวหน่อยก็ใส่สีดำสีน้ำตาลสีม่วงลงไปนะคะเทคนิคมันไม่มีอะไรมันมีแค่นี้เองนะคะ จริงๆเจ๊เองก็ไม่ได้ทำเมคอัพอะไรตัวเองก็อาศัยความสนุกสนานนะคะ ก็อาจจะมีเลือดกำเดาไหลนิดนึงอะไรอย่างนี้ ก็ต้องมีทั้งสีอ่อนสีเข้มมันจะได้ดูแบบดูเนียบนิดนึงเนาะ ดูดีไม่เนียบหรอกนะคะ ต่อไปตรงปากเราก็ลงแบบสีดำนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อให้มันดูแบบว่ากริบๆ มีเหมือนความชอกช้ำเหมือนแบบผ่านสมรภูมิมาเยอะ นะคะ โดนซอมบี้กัดอะไรอย่างเงี้ย ตรงคอก็โดนอีซอมบี้ตัวอื่นมากัดคออะไรเงี้ย ก็ลงเหมือนกันเทคนิคเดียวกัน แล้วเราก็เติมเลือดด้วยเฮบูบอยนะคะ เพราะว่าเจไม่ได้ใช้เยอะนะคะ เจก็ใช้เป็นเฮบูบอยเอา ตรงไหนที่มันไม่ค่อยติดเราก็เอากาวมาเสริมทีหลังได้เอง เราเจ๊ก็จะใส่ Contact Lens นะคะ สีขาวเข้าไปอีกทีนึงนะคะ เพื่อเสริมความน่ากลัวนะตัวเองแค่นี้เอง ก็ขอบคุณมากๆนะคะที่ติดตามรับชมจ้า